สำหรับ 30 ไม้มงคลนะคะกันและแก้คุณไสยขับไล่สิ่งไม่ดี ขับไล่สิ่งอัปมงคล เมื่อวานได้ลงไปนะคะต้นลิ้นมังกรนะคะเป็นได้ทั้งต้นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับและต้นไม้ตามความเชื่อ วันนี้นะคะ มาดูดอกของจริงกันนะคะ ของจริงๆกันวันนี้ดอกกำลังแย้มขึ้นมานะคะ ดอก ตัวนี้ ก็จะแทงขึ้น ตรงก้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งก้านและดอกเขาจะแทงขึ้นมานะคะกำลังตุมๆอยู่ตัวนี้ก็ สูงของดอกนะคะ ก็ประมาณ เป็นฟุตนะคะ สูงได้เป็นฟุตเลยดอกของเขานะคะ ก็ตัวนี้กำลัง ตุมๆอยู่ยังไม่บานเท่าไหร่ แต่ตรงโน้นอันโน้นก็คือ บานแล้วนะคะ ตรงนั้นคือดอก บานแล้วก็คือดอกของลิ้นมังกรเนาะในความเชื่อ เมื่อดอกบานก็จะเสริมโชคลาภได้ด้วย เป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อที่ดีนะคะ ดูดอกของเขา หลายๆคนก็คงจะปลูกแล้วออกดอกช่วงนี้ นะคะ จะส่งกลิ่นหอมในช่วง6 โมงเย็นไปแล้ว ช่วง โพล้เพล้ช่วงใกล้ค่ำอันนี้ก็จะส่งกลิ่นหอม จะตัวนั้นจะเป็นลิ้นมังกรงาช้างบอนเซลนะคะ แต่ว่าลักษณะดอกก็จะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้บานได้ระยะหนึ่งแล้ว นะคะ ก็มาดูดอกจริงๆกันในวันนี้ ส่วนตัวนี้ อันนี้เป็นที่ครูขยายไว้นะคะ ก็จะปัก นำกิ่งมาปักแล้วเขาก็จะแตกหน่อออกมาได้เยอะพอสมควร พอแบบนี้นะคะ ก็ตามที่สอนไปเนาะว่าเราสามารถขยายพันธุ์ โดยการแยก สวยมากนะคะ ดอกสวยมากเป็นมงคลด้วย แล้วก็เป็นไม้ตามความเชื่อได้ด้วย แยกหน่อยังไง แยกกอยังไงก็ตัวนี้เวลาที่ แบบนี้เลยนะคะ จากไม่กี่กิ่งเราชำเอาไว้ มันก็สามารถแตกกอออกมาได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถดึงออกแล้วก็มีดคมๆนะคะ จับแยกกอได้เลย แต่ตัวนี้ครูจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ จะยังไม่แยกเขาก็จะเลี้ยงให้มันเป็นฟอร์มกอสวยๆ ก็จะเตรียมกระถาง เอาไว้เปลี่ยนเขานะคะ กระถางจริงๆลิ้นมังกรสามารถนำไปตกแต่งในกระถางสวยๆงามๆได้เยอะนะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ประดับ สามารถตกแต่งอาคารบ้านเรือนได้ด้วย นอกจาก ต้นไม้ตามความเชื่อ แล้วก็จะมีดอก ออกดอกรับโชคนะคะเราดูของจริงๆกันว่าดอกเขาเป็นอย่างนี้แทงขึ้นที่ก้านของกิ่งนะคะมีกิ่งแล้วก็มี ดอกแทงขึ้นมาตรงโน้นบานอันนี้ตูมนะคะ ทีนี้ไอตัว ไม้มงคลทั้ง30ชนิด ตัวนี้ นะคะครูก็จะไปรวมเอาไว้ใน30ชนิดไม้มงคลเดี๋ยวครูให้ดูเนาะมันมีมากมายหลายแบบนะคะเราดูกันตรงนี้เนี่ย30อย่างนะคะก็จะประมาณนี้เลยพวกพัตบะต้นนาดนะคะ แดงพุทธรักษาส้มปล่อยธรณีสาร ข่าจืดนะคะงาช้างขอทองแก้ ถอนโมกสักค้างคาวดำ กำบางเพชรกลับเพชรถึง นะคะเพชรหึงนั่นแหละว่านหางช้างเพชรฉลูกันก็จะตามนี้เลยนะคะเพชรนารายณ์นกคุ้มนางคุ้มเร็บคุดส้มจี๊ดพัดนางชีมหาจักรพรรดิไพลปลุกเสกมหาปราบ ทั้ง30ชนิดนี้นะคะ ครูนำไปรวมเอาไว้ ในคอร์สเรียนนะคะ30ไม้มงคลกันและแก้คุณไสย ขับไล่สิ่งอัปมงคลตรงนี้ ก็เราจะได้รู้จัก ว่านนะคะว่ามันเป็นมาอย่างไรลักษณะอย่างไรนะคะก็ ว่านในแต่ละชนิดนะคะเราจะได้เรียนรู้กันในคอร์สเรียนนั่นแหละนะคะอย่างว่าน งาช้างตัวนี้นะคะเราก็จะได้มาเรียนรู้กันนะคะว่า มีลักษณะอย่างไรนะคะ การปลูกการขยายพันธุ์ประโยชน์ เรียนรู้ทฤษฎีแล้วเราก็จะลงมือปฏิบัติด้วยเพราะว่าว่านในแต่ละชนิดเขาจะมีสรรพคุณมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะคะอย่างว่านงาช้างตัวนี้นะคะนอกจากจะ ปลูกเอาไว้การปลูกการขยายพันธุ์การดูแลดินปลูก นะคะ แล้วก็ ความเชื่อคาถาต่างๆมันก็จะรวมอยู่ในคอร์สเรียนนะคะอันนี้ก็มาบอกนิดนึงเนาะสำหรับผู้ที่ อาจจะลงเรียนที่ทักมาก็ผู้ที่เข้าไปเรียนแล้วก็ สามารถเรียนไล่เรียนทีละบทได้เลยครูก็มาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีก นิดนึงนะคะเพราะว่าบางท่านก็จะต้องการต้นไม้ในกลุ่มนี้ก็เข้าไปเรียนแล้วครูจะจัดหาให้จัดส่งให้อย่างพัตบะนะคะมันก็จะมีทั้งที่เป็นผงแล้วก็เป็นหัว นะคะทั้งหัวทั้งผงมันก็จะอยู่ในคอร์สเรียนนี้ก็นักเรียนที่สั่งมาก็จะจัดเตรียมให้เพราะว่าต้นไม้ในกลุ่มนี้นะคะมันก็ต้องสั่ง ใช่ว่าเราเดินไปที่ร้านไม้มงคลแล้วมันจะมีเลยนะคะมันก็จะต้องหาให้ในกลุ่มของว่านมงคลต่างๆกันและแก้คุณไสยนะคะบางชนิดไม่ได้มีขายที่ร้านไม้ประดับทั่วๆไปนะคะก็จะต้องสั่งกันอย่างว่านงาช้างไม่เป็นไรเราหาได้นะคะแต่อย่างเช่นพวกเพชรนารายณ์พวกพัตบะนะคะอภัยปลุกเสกพวกนี้ก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงถอนโมกสัก พวกนี้นะคะก็ ท่านที่จะ ลงเรียนในคอร์ส ก็ทักครูมานะคะ ราคาค่าคอร์สก็อยู่ที่ 1,590 บาท ข้อดีก็คือเราได้เรียนรู้ วิธีการต่างๆ และก็จะสามารถ สั่งต้นไม้ในกลุ่มนี้ครูได้ดูแลกันต่อเนื่องได้พูดได้คุยกันเนาะได้ต้นไม้แล้วก็ได้ถามไถ่กันนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถนำในกลุ่มนี้ไปต่อยอดในการที่จะไปทำถ้าผู้ที่จะเลี้ยง สร้างสุขกันและแก้คุณไสยอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็เลี้ยงได้เลยแต่ท่านที่สามารถจะนำไปต่อยอดในการทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะหรือจะ นำไปลงจำหน่ายนะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กลุ่มนี้สามารถทำได้เลยนะคะก็ครูจะสอนขั้นพื้นฐานให้นะคะแบบที่ครูทำนี่แหละนะคะทำ ง่ายๆสไตล์บ้านๆเวลาที่จะนำไป ลงเป็นวิดีโอนะคะก็จะสอนตัดต่อพื้นฐานแถมให้นะคะแล้วก็จะ มีเปิด ช่องทำ YouTube นะคะ เพื่อประโยชน์มันก็มีหลายด้านเนาะเราจะขายต้นไม้หรือจะสร้างตัวตนอันนี้ก็เอาที่เราต้องการนะคะก็สามารถ ทำได้เอาละค่ะวันนี้ก็มาชี้แจงแถลงไขกันเดี๋ยวไลฟ์ถัดไปนะคะก็จะเป็นว่านชนิดอื่นๆนะคะแล้วก็อาจจะได้มานั่งคุยกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ งาช้างออกดอกแบบนี้ก็ นำมาให้ได้รับชมกันนะคะสวยงามมากๆนะคะทุกคน ช่วงเย็นๆก็จะมีกลิ่นหอมมีทั้งดอกบานและดอกตูมเป็นว่านงาช้างนะคะ เดี๋ยวในไลฟ์ถัดไปก็จะเป็นชนิด อื่นๆก็รอติดตามแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่ชอบในเรื่องของว่านเนาะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีทุกๆท่านค่ะสนใจก็ทักหาครูได้เลยนะคะ